สัมปติฉามินาสังสิโม พระมาจะมหาเทวาสัพพยัคขาปรายันติ พระมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิรัตโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโมพระมาจะมหาเทวาสัพพยัคขาปรายันติ พระมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิรัตโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสะมานิมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพา หาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโมพระมาจะมหาเทวาสัพพยัคขาปรายันติ พระมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิรัตโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโยพุทธสะมานิมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพา หาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโมพระมาจะมหาเทวาสัพพยัคขาปรายันติ พระมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิรัตโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสะมานิมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโมพระมาจะมหาเทวาสัพพยัคขาปรายันติ พระมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิรัตโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสะมานิมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโมพระมาจะมหาเทวาสัพพยัคขาปรายันติ พระมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิรัตโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ นะโมพุทธายะ พุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาศสันติ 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 ยะถาพุทโมนะ ขอบารมีพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ตั้งแต่องค์ประถมจนถึงองค์ปัจจุบัน บารมีหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ บารมีคุณย่าโม บารมีคุณย่าคงเหลือ บารมีผู้ใหญ่ประหลัดทองคำ และบารมีวีรชนทุ่งสำริดทุกท่าน จงช่วยให้ข้าพเจ้า มีปัญญาฉลาดเฉียบแหลม สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ด้วยดี พบเจอแต่ความดี ไม่พบความชั่ว ไม่มีความชั่ว ไม่มีอุปสรรคทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ นะโมพุทธายะ ไมหังพุทโต ปุญญวากตาภินิพาโรภวิสติ เทวตหิปาติงปุเรตวา ปูวาปหิตาภวิสติติ ไมหังพุทโตปุญญวากตาภินิพาโรภวิสติ เทวตหิปาติงปุเรตวา ปูวาปหิตาภวิสติติ ไมหังพุทโตปุญญวากตาภินิหาโรภวิสติ เทวตหิปาติงปุเรตวา ปูวาปหิตาภวิสติติ ยะถาพุทโมนะ ขออาราธนาพระบารมีพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบัน บารมีพระอนุรุทธเถระเจ้า จงโปรดช่วยให้ข้าพเจ้านั้น มีปัญญาฉลาดเฉียบแหลม สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้โดยดี ได้ด้วยดี พบเจอแต่ความดี ปราศจากความชั่ว ไม่มีอุปสรรคทั้งทางโลกและทางธรรม มีวาจาศักดิ์สิทธิ์สามารถชักชวนคนหมู่มาก ให้เข้าสู่ทางธรรมะของพระพุทธเจ้าได้โดยง่าย ด้วยเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ นะโมพุทธายะ มหาอุปคุตจะมหาลาโภ พุทโธราภัง สัพเพชนาพหูชนา ราชาปุริโสอิทิโยมานัง นะโมโจราเมตตาจิตตังเอหิจิตติจิตตัง ปิยังมะมะสเทวกังสพรัมมกังมนุสานัง สัพพะราภังภวันตุเม มหาอุปคุตจะมหาลาโภพุทโธราภัง สัพเพชนาพหูชนาราชาปุริโสอิทิโยมานัง นะโมโจราเมตตาจิตตังเอหิจิตติจิตตังปิยังมะมะ สเทวกังสพรัมมกังมนุสานังสัพพะราภังภวันตุเม มหาอุปคุตจะมหาลาโภพุทโธราภัง สัพเพชนาพหูชนาราชาปุริโสอิทิโยมานัง นะโมโจราเมตตาจิตตังเอหิจิตติจิตตังปิยังมะมะ สเทวกังสพรัมมกังมนุสานังสัพพะราภังภวันตุเม นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุกโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกายักขพันตา ภัททปุริโตเวสสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ Namo buddhāya. Sambuddhajitā ca saccāni kerasa pabudhajitā sabbaso guṇavibhā sampatto naruttamo mahālābhaṃ sabbasiddhi bhavantu me. Sambuddhajitā ca saccāni kerasa pabudhajitā sabbaso guṇavibhā sampatto naruttamo mahālābhaṃ sabbasiddhi bhavantu me. Sambuddhajitā ca saccāni kerasa pabudhajitā sabbaso guṇavibhā sampatto naruttamo mahālābhaṃ sabbasiddhi bhavantu me. Yathā buddhamona. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ sañcicca kammaṃ asañcicca kammaṃ khamantu me, ahosi kammaṃ bhavantu me. Kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ sañcicca kammaṃ asañcicca kammaṃ khamantu me, ahosi kammaṃ bhavantu me. Kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ sañcicca kammaṃ asañcicca kammaṃ khamantu me, ahosi kammaṃ bhavantu me. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa dvārattayena kataṃ. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข Ahaṃ niddukkho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ Ahaṃ avero homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร Ahaṃ abyāpajjho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความลำบาก Ahaṃ anīgho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ pariharāmi. ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกาย สุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด Idaṃ me mātāpitūnaṃ hotu, sukhitā hontu mātāpitaro. ขอส่วนบุญทั้งหมดนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าอันมีนายสุชาติ ชอบสูงเนิน และนางพิษณภา ชอบสูงเนิน จงมีความสุข Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. ขอส่วนบุญทั้งหมดนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้าจงมีความสุข Idaṃ me gurūpajjhāyācariyānaṃ hotu, sukhitā hontu gurūpajjhāyācariyā. ขอส่วนบุญทั้งหมดนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าจงมีความสุข Idaṃ sabbadevatānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe devā. ขอส่วนบุญทั้งหมดนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง